สวัสดีครับทุกคนครับอ่ะวันนี้ชื่ออะไรครับผม
Chaybiw Carbon ครับผม
Chaybiw Carbon นะครับ เรา Facebook ให้ดูนะครับ
เฟซบุ๊กก็ภาษาอังกฤษ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาติดตั้งฝาลูกค้า
ฝ่ายลูกค้าโอ้อยู่โลตัสบางปูเลยสับเพียบเลยเว้ย
โอ้โหสาวเพียบเลย
<laughs>
คันนู้นด้วย
เออคันนู้นด้วยเรานี่ไม่ทำอะไรกันครับพี่ เปลี่ยนฝาโปร่ง ใส่เป็น Monza ใช่ไหม Monza Monza นะครับ
เนี่ยไงที่เขาจะเอามาเปลี่ยน
เบื้องหลังครับเบื้องหลังอะไรนะพี่
เฮ้ยสองแถวไม่ต้อง
อ๋อตอนแถวไม่ต้องเหรอ งานมันหนาเหมือนกันเนาะ
หาพี่
หนาเหมือนกันเลย
เลยล็อก
อ๋อมันยังดีเลยอันนี้เราไม่ต้องเจาะมันก็ไม่ปลิวใช่ป่ะ
ใช่ใช่พี่ไม่ต้องเจาะเลยครับ
ตัวคนเดียวมันทำคนเดียวนะครับคนนี้ สุดยอด อันนี้มันต้องระเบิดตัวมันด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่พี่เมื่อที่เราใส่เงี้ย
อ๋อ จะใส่ตัวนั้นโอเค
ใส่ ให้มันเหมือนเดิม
หาแถวเหนียวเว้ย
นี่มันแซวระยะเผาขนเลยนะ
เอา
ผมจะเอาลง YouTube
แถวแถวอย่างนี้แหละ
จังหวะรอช่างนะครับเรา ก็มา มารถช่างดีกว่ามาดูรีวิวรถช่างดีกว่า นะครับ สุดจริงๆนะครับคันนี้ไม่ เกียวโต้นะครับ หนึ่งจุดเก้า เกียวโต้ หนึ่งจุดเก้า เกียวโต้ ตัวท็อปตัวท็อปด้วยโอ้ยมีด็อกแดกด็อกแดกด้วยมีด็อกแดกด็อกแดกด้วย นะครับ Chaybiw นะครับ อ่าเดี๋ยวฮะ ย้อนยกไปแล้วยกไปแล้ว
ยกไปแล้ว
ยกก็ตาม
กล้องไว้
ป้า พอลูกนะครับผม สวยงามสวยงาม ยินโทยินโท สุดท้ายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Speed Remap ไว้ด้วยนะครับในข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็ Facebook ส่วนตัวครับหนุ่ยไว้เฮ้ยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเอออย่าลืมบอกมีช่องทาง YouTube ด้วยนะ ขอบคุณครับ